อยากจะรบกวนสอบถามเรื่องคดีของน้องชมพู่อะค่ะในกรณีนี้คดีนี้ยากตรงไหนแล้วก็ทำไมตำรวจถึงยังจับคนร้ายไม่ได้คะ
เท่าที่ติดตามข่าวนะครับ คดีนี้มัน พยานหลักฐานมันสำคัญตรงที่ว่ามันไม่มีประจักษ์พยาน เห็นว่ามีใครพาน้องไปแล้วก็ใครทำร้ายหรือฆ่าน้อง คือไม่มีประจักษ์พยานนอกจากนั้นก็พยานแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพยานแวดล้อมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คนไปทำมาหากินแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์ ซึ่งโดยรวมแล้วสรุปก็คือสั้นๆก็คือว่ามันยังไม่มีประจักษ์พยานชี้หรือบ่งชี้ไปที่ผู้ร้ายเป็นใคร เมื่อยังไม่มีพยานประจักษ์พยานมันต้องสืบพยานประกอบพยานแวดล้อมและพยานบุคคลที่ อาจจะ ปฏิปต่อเรื่องราว ว่ามีใครน่าสงสัยมีใครเกี่ยวพันอะไรมีพ่อแม่น้องมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครอะไรหรือเปล่าหรือมีคนร้ายลักษณะแบบไหนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ คงเป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่อไป ยากตรงประจักษ์พยานนี่แหละครับทำไมถึงจับยังไม่ได้เพราะประจักษ์พยานไม่มีใครเห็นหลักมันอยู่ตรงนั้นครับ
ค่ะแล้วจากประสบการณ์ของทางทนายอะค่ะคิดว่าใครเป็นคนร้ายเขาเป็นคนกลุ่มไหนหรือว่าเป็นคนในชุมชนหรือเปล่าคะ
จากข้อสังเกตนะครับจากข้อสังเกตเนี่ยเชื่อว่าเป็นคนร้ายน่าจะเป็นคนในชุมชนผมเชื่ออย่างนั้นนะ เหตุที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเนื่องจากชุมชนในต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่ชุมชนใหญ่ ถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆและอาจจะมีหลายๆหมู่บ้าน แต่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกัน คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกัน ใครไปไหนมาไหนก็จะไม่มีอะไรผิดปกติแต่ถ้าเป็นคนนอกชุมชนนอกอำเภอนอกพื้นที่เข้ามา มันจะมีข้อสังเกต คนจะเห็นรถแปลกแปลกเข้ามาคนแปลกแปลกเข้ามาเขาจะรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่คนนี้ไม่ใช่คนในชุมชน ซึ่ง ถ้าเป็นคนต่างท้องถิ่นต่างพื้นที่ชาวบ้านก็น่าจะให้ข้อมูลให้เบาะแสกับตำรวจว่าน่าจะเป็นใครคุ้นหน้ามาทางไหน แล้วตำรวจอาจจะขยายผลต่อไปว่าคนคนนี้ผ่านมาจากอำเภออะไรตำบลอะไร และสืบต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นคนในชุมชนมันไม่มีจุดสังเกตไม่มีข้อแตกต่างคนอาจจะไม่สงสัย คนอาจจะไม่สงสัยซึ่งสอดคล้องกับ ญาติของน้องคุณลุงของน้องเนี่ยเขาก็ให้การ ให้ข่าวว่าเขาก็สงสัยคนในพื้นที่แต่เขาไม่ได้ระบุนะพื้นที่ไหนเขาใช้แค่ว่า เป็นคนที่น่าจะรู้จักพื้นที่รวมทั้ง รู้จักเขาลูกนี้เป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้น ในประสบการณ์และมุมมองผมมองว่าเคสเนี้ย น่าจะเป็นคนในชุมชนนี่แหละครับและน่าจะเป็นคนที่รู้จักพ่อแม่น้องเวลาที่พ่อแม่น้องไม่อยู่เป็นอย่างดีเหมือนกันครับ
ค่ะแล้ว ทนายมีความมั่นใจขนาดไหนคะว่าคดีนี้ตำรวจจะจับกุมคนร้ายรายนี้ได้ค่ะ
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าคดีนี้ มันเป็นคดีอุกอาจคดีสะเทือนขวัญตำรวจเร่งมือแล้วก็สภากำลังทั้งหมดเนี่ยระดมหาข้อมูลแล้วก็สืบสวนเต็มที่อยู่แล้ว เชื่อว่าไม่เกินกำลังความสามารถของตำรวจหรอกเพราะว่า มันไม่ใช่คดีซับซ้อน มันยากตรงแค่ว่าหาคนร้ายยังไม่เจอว่าเป็นใคร แต่ในส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่าตำรวจน่าจะมีเบาะแส เพียงแต่ตำรวจอาจจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลเกรงคนร้ายจะหลบหนีหรือ พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับ นะครับแต่เชื่อว่าหน้าตำรวจน่าจะรู้แล้วว่าเป็นที่คนที่ไหนอะไรหรือมีผู้ต้องสงสัย เพียงแต่ตำรวจจะไม่ให้ข้อมูลเท่านั้นเองครับ ตามที่เป็นข่าวล่าสุดนี้บอกว่ามีผู้ต้องสงสัยซึ่งจากที่กว้างๆแคบลงมาอาจจะเหลือคนสองคนเนี่ย และเชื่อว่าตำรวจน่าจะมีการมาตรการหรือการรวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเขารู้ถึงขนาดว่ามีแค่คนสองคนเขาน่าจะหาข้อมูล ได้มากกว่านี้ ผลของมันอาจจะรอแค่ ทางหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เช่น DNA เสื้อผ้าของน้องอะไรที่มันเกี่ยวข้องเท่านั้นเองครับ ถ้ามันได้หลักฐานมาน่าเพียงพอนะเพียงพอก็เชื่อว่าศาลนะคงจะขออนุมัติศาลออกหมายจับไม่นานนี่แหละครับเชื่อว่าตำรวจน่าจะมีข้อมูลสำหรับคนร้ายผู้ต้องสงสัย ที่ตำรวจจับตามองอยู่นะครับ